สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือมาแล้ว ให้เด็กๆนะคะ เปิดในหนังสือหน้าที่เก้านะคะ เอาเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์เขาให้มาเขียนตัวเลข เรียงตามลำดับจากตัวเลขที่มีค่ามาก ไปหาตัวเลขที่มีค่าน้อย ตัวเลขที่มีค่ามาก อะไรก็แล้วแต่ที่มีจำนวนมากนะคะ มีตังเยอะ มีของเล่นเยอะนะคะ ส่วนที่มีค่าน้อย ก็อย่างเช่นมีของเล่นน้อย มีของเล่นหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือค่าน้อย คราวนี้ให้เด็กๆนะคะ เขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหมือนของคุณครูไว้นะคะ แล้วคราวนี้เรามาดูกัน โจทย์ให้มา เขาให้ตัวเลขอะไรเรามาบ้าง สี่สิบ หกสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เห็นไหมคะ ตัวเลขที่เขาให้มาทั้งหมด ห้า ตัว แต่ตรงนี้บรรทัดข้างล่าง บรรทัดข้างล่างตรงนี้นะคะ อ่ะ เขาให้ แปดสิบ มา แปดสิบ เห็นไหม เขาให้มาแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเขียนอีกไหมคะ เด็กๆก็ไม่ต้องเขียนแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปกา แปดสิบ ด้านบนตรงนี้นะคะ กาทิ้งเลยนะคะ เพราะเราเขาให้มาแล้วเราก็ไม่ต้องเขียน ตัวต่อไปเรามาดูกันว่าระหว่าง สี่สิบ หกสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ ตัวไหนที่มีค่ามากนะคะ เวลาสังเกตเห็นไหม หลักหน่วย หลักหน่วยเขาจะให้ศูนย์มาหมดเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไม่ต้องไปสังเกตตัวด้านหลังแล้ว เพราะมันเป็นตัวเลขที่เหมือนกัน เรามาสังเกตตัวข้างหน้า ข้างหน้า สี่ หก ห้า เจ็ด เห็นไหม ตัวเลขกลับไปดูโจทย์ ตัวเลขที่มีค่ามาก ก็คือตัวเลขที่เรานับ หนึ่งถึงเก้า นี่คือตัวเลขที่มีค่ามาก แต่ถ้าตัวเลขที่มีค่าน้อย เราต้องนับถอยหลัง หรือที่คุณครูสอนแล้ว เราต้องกระโดดถอยหลัง เราก็จะพบตัวเลขที่มีค่าน้อย เพราะฉะนั้นเขาถามว่าตัวเลขที่มีค่ามาก ไปหาตัวเลขที่มีค่าน้อย เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เหลือเนี่ย ตัวเลขอะไรที่มีค่ามากที่สุด เห็นไหม สี่ หก ห้า เจ็ด เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เขาให้แปดมา เห็นไหมคะ แปดตัวนี้เขาให้มาแล้ว เราก็ถอยหลังไป เราก็จะเจอเลขอะไรลูก เลขเจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็ต้องเป็น เจ็ดสิบ เวลาเราอ่านโจทย์เราต้องอ่าน เจ็ดสิบ นะคะ แล้วเราได้ เจ็ดสิบ แล้วเรากาทิ้งเลยค่ะ แล้วเอาตัวตัวที่เรากานี่แหละ มาเขียนนะคะ ใส่ลงไปเลย เจ็ดสิบ เห็นไหมคะ จะได้คำตอบ ต่อไปตัวที่เหลือ สี่ หก ห้า เราก็ไปดูตัวเลขข้างบนอีก เมื่อกี้เราเดินถอยหลังไปแล้ว อ้าว เราก็กระโดดไปถอยหลังอีก เราเจอเลขอะไรคะ ก็เจอเลข หกสิบ เห็นไหม หกสิบ อยู่ตรงนี้ เด็กๆก็ต้องกาทิ้ง แล้วก็มาใส่ตรงนี้ หก สิบ อ่าใส่หกสิบลงไปนะคะ ต่อไป เดินถอยหลังไปอีก เจอเลขอะไรเอ่ยห้าสิบ เห็นไหมก็มาใส่ตรงนี้ แต่เด็กๆอย่าลืมกาก่อนนะคะ กากบาททิ้งเสียก่อนจะได้ไม่หลงนะคะ แล้วก็เอาห้าสิบลงมา อ่าตัวต่อไปตัวสุดท้ายเลขอะไรเอ่ย สุดท้ายตรงนี้ก็คือสี่สิบเห็นไหมเพราะมันเหลือตัวสุดท้ายแล้วเด็กๆก็เขียนสี่สิบลงไป เสร็จแล้วเห็นไหมคะหนึ่งข้อ ทำได้ไหมเอ่ย อ้าวคราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่สองกันนะคะ โจทย์ข้อที่สองเขาจะให้มาแล้วแปดสิบ เก้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เห็นไหมคะเขาให้มาแล้ว แต่ตัวที่เขาให้เรามาด้านล่างนะคะ คือเลขอะไรเอ่ยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปกาข้างบนเจ็ดสิบเสียนะคะ กาทิ้งเลย และคราวนี้เรามาดูกันเด็กๆยังจำได้ไหม อ้าวมาดูตัวเลขที่มีค่ามาก ตัวไหนที่มีค่ามากอีก ถ้าคนไหนยังจำตัวเลขไม่ได้ ก็เขียนนะคะ คุณครูบอกแล้ว ให้เขียนหนึ่งถึงเก้า คนไหนที่จำได้แล้วก็ไม่ต้องเขียนนะคะ เอาเรามาดูกัน ต่อไปตัวเลขที่มีค่ามากที่สุด มีตังเยอะที่สุด คือเลขอะไรเอ่ย นะคะ ระหว่างแปด เก้า ห้า หก ตัวไหนคะ มีตังเยอะที่สุดก็คือเก้า เพราะฉะนั้นเราก็กากบาทเก้าทิ้งเสีย แล้วนำไปไหนคะ ไปเขียนในช่องด้านหน้านะคะ เราก็เขียนเก้าสิบ ต่อไปเราไปดูอีก เหลืออีกสามตัว แปด ห้า หก ตัวไหนมีตังเยอะคะ ก็คือแปด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เขียนเลขแปดลงไป ก็คือแปดสิบ อ้าว เจ็ดสิบ มีอยู่แล้วเขียนไหมคะ ไม่ต้อง เพราะเขาให้เรามาแล้ว ต่อไปตัวถัดไประหว่างห้ากับหก ตัวไหนมีตังเยอะ ก็คือเลขหก อ้าว เราก็เขียนเลขหกลงไป ก็คือหกสิบ คำตอบ ตัวสุดท้ายก็คือ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ อ้าว เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อ ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย สามสิบ หกสิบ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ ให้เด็กอีกทำเองนะคะ พร้อมกับเขียนชื่อด้านล่าง และก็เขียนชั้นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูปูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเด็กๆ